TECNO CAMON 40 Pro สมาร์ทโฟนสุดคุ้มเพียง 6,999 บาท มาพร้อมฟีเจอร์ FlashSnap เซ็นเซอร์กล้องหลัง Sony คว้าตัวพรีเซนเตอร์สุดฮอตอย่างพลอยชมพู มาเอาใจคนยุคใหม่ พร้อมยกทัพเบนซ์ข้าวขวัญสร้างสีสันภายในงาน TECNO ปลุกตลาดสมาร์ทโฟนมิดเรนจ์ในไทยและอาเซียนกับ CAMON 40 Pro สเปคจัดหนักในราคาสุดคุ้มเพียง 6,999 บาท โดดเด่นด้วยกล้องหลักความชัดถึง 50 ล้าน พร้อมเซ็นเซอร์กล้อง Sony LYT 700C บวกกันสั่นแบบ OIS กล้องหน้าอีก 50 ล้านพิกเซล หน้าจอ AMOLED 120Hz กันรอยระดับ Gorilla Glass 7i แบตเตอรี่มาถึง 5,200 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวอีก 45 วัตต์ พร้อมมาตรฐานป้องกันน้ำในระดับ IP6869 ตั้งเป้าจับกลุ่มผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับการถ่ายภาพระดับโปร ใช้งานมัลติมีเดียและสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่อย่างพลอยชมพู ศิลปินวัยรุ่นสายครีเอทีฟ สะท้อนตัวตนของสมาร์ทโฟนครองใจตลาดไทย
เราก็รู้สึกอย่างแรกเลยคือดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ TECNO นะคะ ก็ สำหรับหนูคือหนูก็เพิ่งได้ร่วมงานกับ TECNO ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมากๆเพราะว่าจริงๆหนูก็ก่อนหน้านี้หนูก็ได้ลองกล้องมือถือรุ่นก่อนๆแล้วรู้สึกว่าโอ้แบบเทคโนโลยีหลายๆอย่างเขามันล้ำไปในแบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นซึ่งเรารู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนที่อินเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วด้วย ก็อยากจะขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
แล้วคุณเบนซ์ล่ะคะความรู้สึกได้ร่วมงานนี้
ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เป็นการจับมือถือครั้งแรกเลยเนาะรู้สึกว่าแบบเป็นแบรนด์ที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ แล้วก็ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้วยฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราจะได้มามากๆ แล้วก็ยิ่งฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องการฝุ่นกันน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์ของคนเรามากๆเลยค่ะ
แล้วคุณพลอยล่ะคะความจุดเด่นของตัวนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะ
อ๋อคืออย่างแรกเลยเราต้องบอกว่าสำหรับเรามือถือมันไม่ใช่แค่เรื่องของแบบเครื่องมือการสื่อสารอย่างเดียวแต่ว่าเราเป็น content creator ด้วยเนาะเราทำคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งคุณภาพของมือถือสำหรับเรามันก็สำคัญมากๆ เพราะว่าเราต้องถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอทุกอย่างคุณภาพมันต้องดี ซึ่ง TECNO CAMON 40 Pro เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับเรามากๆ เพราะว่าถ่ายรูปก็ชัด แล้วก็ถ่ายคลิปก็ชัดเหมือนกันเวลาเราทำคอนเทนต์อะไร คุณภาพของคอนเทนต์มันก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกด้วยค่ะ
แล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโออยากจะบอกว่ากล้องแบบมีลูกเล่นหลากหลายเยอะมาก มีทั้ง AI Cam ที่แบบว่ามันจะมีฟิลเตอร์ built in ในกล้องเลยด้วย ก็คือบางทีแบบเราหน้าสดอย่างเงี้ยก็คือเราก็ถ่ายได้เลย เพราะว่าเขาเหมือนกับ feel เหมือนแต่ง beauty ให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่าอย่างฟังก์ชัน Flash Snap ที่แบบว่าบางทีเราอยากจะทำกิจกรรมอะไรอย่างเช่นกระโดดหรือว่าแบบมีการเคลื่อนไหวเร็วๆอย่างเงี้ยบางทีเราควักกล้องออกมาไม่ทันอ่ะเราก็แค่ตั้งกล้องแล้วเขาก็จะ snap ให้เราเลย
อยากให้ทั้งส ท่านเชิญชวนมาซื้อผลิตภัณฑ์ให้หน่อยค่ะ
ค่ะก็เป็นน้องใหม่เนาะที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมเปิดประสบการณ์กับตัวนี้ไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆที่เขาเนี่ยขนมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีนะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า TECNO ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเทคโนโลยีดีจริงๆค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมเปิดประสบการณ์ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะก็สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือนะคะที่ คุณภาพดีแล้วก็ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอ้กำลังแบบจับต้องได้เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำ TECNO CAMON 40 Pro นะคะ เพราะว่าเรื่องของกล้องเนี่ยคือต้องให้เขาเลยจริงๆ ไม่ว่าแบบเราอยู่ในแสงสภาพแบบไหนก็ตามคือถ่ายรูปออกมาสวยมากๆด้วย แล้วก็ภาพวิดีโอก็คือเลิศมากค่ะอยากให้ได้ลองใช้กันค่ะ
นะคะให้ทั้งสองท่านนะคะ ช่วยฝากผลงานในช่วงนี้ว่าเราทำอะไรกันอยู่บ้าง
น้องก่อนเลยค่ะน้องก่อนได้เลย
ได้ค่ะ ก็อยากจะขอฝากซิงเกิลใหม่ชื่อเพลง Why Not ค่ะ ก็เป็น MV ที่หนูก็ทำเองเป็นอิสระก็อยากจะฝากไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบชอบอะไรที่มันเป็นแนวบู๊ใน MV นี้ก็จะจัดเต็มเต็มที่เลยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นเพิ่งปล่อย Summer Track ไปนะคะกับ Hot Deal ค่ะ ก็สามารถรับชม MV ได้ทางช่อง YouTube Printable นะคะ แล้วก็สามารถ search เป็นข้าวขวัญหรือว่าเพลง Hot Deal เนี่ย ได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ถ่ายภาพเพิ่มเติมสักครู่นะคะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร